สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้มาจัดโปรนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นหมอนทองถุงเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ถุงเบอร์สิบเอ็ดก็คือใกล้เคียงกับเบอร์สิบสองมากต่างกันแค่นิ้วเดียวนิดเดียวนะคะ นี่เป็นถุงหมอนทองถุงเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ทรงกิ่งกระโดง สวยมากนะคะ ทุกคนจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนนะคะ ชุดสามต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ คุ้มมากสวยมากได้ไปสามต้นเลยนี่เป็นต้นลักษณะแบบนี้ใบกลางๆแผงๆนี้เล่นต้นแข็งแรงมาก แข็งแรงทนทานมากนะคะ ดูระบบรากนะคะ นี่รากนะคะ รากเต็มถุงแล้วนะคะ นี่ ที่โผล่ออกมานี่คือรากนะคะ แล้วดูโคนเกือบเท่าโป้งแล้วนะคะ บางต้นก็ใหญ่มากโคนอ่ะเนี่ยมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ดูโคน ดูโคนนะคะ รุ่นนี้นะคะ แข็งแรงทนทาน สามารถเอาไปปลูกกลางแจ้งได้เลยนะคะ เป็นต้นพันธุ์อายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือนนะคะ ยังไม่ใช่ทุเรียนข้ามปียังไม่ยังไม่เป็นต้นแก่นะคะ ยังถือว่าเป็นทุเรียนต้นอ่อนเพราะว่าเป็นทุเรียนปีนี้นะคะ สวยมากลูกค้าจะได้ต้นไม้ที่เป็นสเปคแบบนี้เลยนะคะ ชุดสามต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุ้มมากความสูงนะคะ รับประกันความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรสองถึงเมตรสามนะคะ แต่ว่าต้นนี้น่าจะประมาณเมตรสี่สิบนะคะ ใครได้สูงก็สูงไปนะคะ แต่รับประกันความสูงอยู่ที่เมตรสองถึงเมตรสามอยู่ถุงเบอร์สิบเอ็ดระบบรากดีเยี่ยมแข็งแรงทนทานแน่นอน อันนี้เป็นตัวอย่างกำลังจะคัดลงกล่องให้กับลูกค้านะคะ เปิดหัวเลย มาดูมาดูอันนี้ในร่อง มาดูใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปดูในร่องรุ่นนี้นะคะ เรามีเป็นจำนวนเยอะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่จ้า อันนี้คือบริเวณเพาะเลี้ยงนะคะ นี่ เพาะเลี้ยง นี่ แถมหญ้า <laughs> นี่ค่ะ นี่คือบริเวณที่เพาะเลี้ยงไว้สวยมาก คัดต้นสวยให้ลูกค้าแน่นอนอยู่แล้ว คัดกิ่งแบบแผ่ๆไปกลางๆเลยดู แข็งแรงนะคะ นี่ แข็งแรงทนทานนี่ดูนะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นแบบนี้นะคะ สามต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่งฟรีปลายทาง เสียหายจากการขนส่งเคลมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงลูกค้านะคะ ถ่ายรูปก่อนเปิดกล่องหลังเปิดกล่องเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ รุ่นนี้นะคะ ใครมาซื้อหน้าร้านนะคะ ได้นะคะ ใครมาซื้อหน้าร้าน ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีเลทราคาส่งนะคะ สวยๆบานๆกลางๆแบบนี้ มีเป็นจำนวนเยอะค่ะนี่ นี่ค่ะ ยาวไปตรงนู้นเลย อันนี้เป็นบริเวณเพาะเลี้ยงหมอนทองถุงเบอร์สิบเอ็ดนะคะ จริงๆอ่ะอยากเลี้ยงถุงเบอร์สิบสองเหมือนกันลูกค้า แต่ว่าถ้าถุงเบอร์สิบสองอ่ะในหนึ่งกล่องมันใส่ได้แค่สองต้น แต่ถ้าเป็นเบอร์สิบเอ็ดอ่ะมันจะใส่ได้สามต้น มันก็เลย ก็เลยเลี้ยงเบอร์สิบเอ็ดลูกค้าจะได้ประหยัดค่าจัดส่ง มันต่างแค่นิ้วเดียว ดูไม่รู้ ดูด้วยตาเปล่าไม่รู้เลยดู ไม่รู้เลยนี่สวย นะคะ แล้วยอดแก่ ยอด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 ในร่องคือเริ่มแก่นะคะซามปลูกเขาเรียกว่าซามปลูก พร้อมเอาลงปลูกกลางแจ้งได้เลย แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ดูระบบยอดบางต้นมันก็เป็นยอดอ่อน ยอดอ่อนๆแบบนี้คือหมายความว่าระบบรากเดินดีดู แต่เราจะคัดคัดยอดแก่ให้ลูกค้านะคะนี่แตกทุกต้น แตกทุกต้นดู นี่ ดูยอด สวยมากยอด ถ้ายอดเดินแสดงว่าระบบระบบรากดีนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกไม่ทดแน่นอน ต่อยอดทันทีแน่นอน ใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ